โค้งต่ำๆครับทางนี้ ชืบโอ้โหหนาม หินคู่ครับถึงแล้วหินคู่ โอเคครับ ทางลงหินคู่ครับ โอเคครับลงเลยครับ ฝุ่นครับฝุ่น เดี๋ยวพี่หนุ่มครับลงหินคู่ มาเลยมาเลย จิบจิบจิบ เป็นไรครับออกมานี่แล้วก็ลงมานี่แหละ ครับ ปล่อยไหลลงมาเลยครับโอเค ไปไปไป ไปเลยไปเลย ชิบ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  ไปเลยไปเลยได้ได้ ไปก่อนเลยก็ได้ โอ้วันนี้ไม่มีใครอยู่เลยครับ กลับกันหมดละ สงสัยจะกลัวรถติด ไม่มีใครเลยวันนี้ <laughs> ดูป้ายโฆษณาครับ ไม่รู้ว่าเป็นเชื้อไฟหรือยังไง โอ้ดูกองไฟ น่าปิ้งปลามากครับตอนนี้ บรรยากาศลมก็ยังเย็นเหมือนเดิม โอเคครับ ตอนนี้อยู่ที่ จุดชมวิว และจุดกางเต็นท์ UFO นะครับ วันนี้มาสองคัน นี่มาดูบรรยากาศ วันนี้แดดร้อนครับ ร้อนมากเลย แต่ตอนเช้าหนาว มีหมอก ตอนเช้าน่าจะมีหมอกแหละแถวนี้ ปึ๊บ นู่นครับ สนามมอเตอร์คอร์สน้ำก็ยังท่วมอยู่ จันทึกเอนดูโร แดดร้อนเปรี้ยงๆ แต่ลมเย็นครับ ลมเย็น บรรยากาศดี จุดกางเต็นท์และจุดชมวิว UFO ครับ ตรงนี้ ลมเย็นครับ วันนี้ไม่มีใครเหลืออยู่เลย โอเคครับ น้ำครับ มา ครับ เดี๋ยวไปย่อยอาหารกันครับ โอ้โห เดี๋ยวนะ ชึบชึบ กดไม่ติด <laughs> นี่ยังวะ อยู่เฉยๆมันหายไปเลยไฟ มันหายได้ไงเนี่ย ไม่ขึ้นไม่มี ไฟสักแอะเดียว อ๋อ สงสัยเป็นไก่หกเหลี่ยมมันไปช็อตแบตเตอรี่ ใช่ เดี๋ยวนะ ช็อตนี่มันน่าจะฟิวขาดดูท่าแล้วร้อนจวดเลยเนี่ย โอ้ไม่น่าเอาหกเหลี่ยมมาไว้ตรงนี้เลย เดี๋ยวนะ ฟิวอยู่ไหน มีฟิวอยู่ ฟิวหยุดกล่องนี้ ดูช่างแบงค์ครับโอ้โหมาแล้วครับ KX เดิมๆครับ โอ้ได้ เกือบแล้วเกือบแล้ว ไม่ได้ ถอยลงไปตั้งอีกไหนอ้าวนั่นแหละ ชึบชึบ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บถอยไปใหม่ครับ เอาไหมเอาไหม ชึบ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 มาแล้วครับมาแล้ว โอ้โหไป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  โอ้โหไปไปไป เดี๋ยวนะอีกนิดนึง วืนดึงออกซ้ายดึงออกขวาดึงออกขวา นั่นแหละได้ได้ โอ้โห เป็นไงเดิมๆก็ไปได้ รถเดิมครับเปลี่ยนแค่ล้อ ยังไปได้
นี่เจ้าพ่อเอ็มนะเนี่ยเจ้าพ่อเอ็มนะเนี่ย
จะพอเอ็ม เอ็ม
อย่าอายนะ
อย่าให้อายนะ
อย่าให้อายนะ
ล้อหน้าต้องหมุนครับ
เอาหน้ากันเลย
ไปไป ไปได้ครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บมาดูช่างแบงค์ครับ ชึบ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  ดูลายนี้ครับ ชึบชึบชึบ ชึบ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  โอ้
เรียบร้อย
ได้ได้ได้ โอ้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 ย มันลื่น เอาไปเอามายากกว่าลายนู้นอีก ถ้ามันไม่ติดหินก้อนนี้มันก็ได้อยู่นะ กระแทกเข้าไป เอาหนึ่งสองพึบได้อีกนิดเดียวหนึ่งสองโอ้โหไป คุณกุ้มครับ โอ้โห
ไปได้ไปได้ไปได้
ไปได้ไปได้
แบงค์แบงค์แบงค์สุดยอด
ชิบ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  ต้อง ได้
ได้อยู่
ทางหิน
สองรอบแล้วสองรอบแล้ว
เอาทุกลายครับ นั่นแหละโอ้โหโอ้โหไป ไปพ้นพ้น โอ้โห เกือบไม่ไป ยังไงครับสองลาย
ไหนง่ายกว่าใช่ไหม อันซ้ายง่ายกว่าพี่
ทางนี้ขึ้นแบบตรงๆนี่ครับ
ล้อผมมันเล็กด้วยไงมันเลยยากกว่าเขา
นี่ ลายนี้กับลายนี้ โอ้โหแม่เจ้ากองหลักครับโอ้โห มามามา เอาไป ไป ไป
เอ้าหยุดทำไมล่ะพี่ โอ้ผมไม่ได้วอร์มมาเลยอะ
โอ้โห เอ็กนี่โอ้โห300สุดๆมาครับ ชึบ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 นี่
เอายังไม่ได้ถ่ายเลย
ลงไปใหม่
ลงไปใหม่ลงไปใหม่ โอ้ โอ้ยลายไม่มีลายไปไหมเนี่ย
นั่นแหละขึ้นไปนู่นเลย ครับโปรแม็กครับ
พูดเหรอเนี่ยใช่ไหม ฮะ นี่แย่ไปเลย
ไปเลยครับไปเลยเตะหน้ากล้องไปเลยครับ โอ้โห รถแรงเนี่ยมันไปได้ทุกที่จริงๆแน่นอนมากครับเราต้องรอดเราต้องอยู่กับมันให้ได้ <laughs> มานั่นแหละ ขึ้นไปเลยกระแทกขึ้นไป โอเคนั่นแหละนั่นแหละโอ้โห
ตั้งหลักพี่ตั้งหลักนั่นแหละถูกแล้วครับ
ถอยหลังนิดนึงถอยหลังมาปึ๊บปึ๊บปึ๊บอีกอีกอีกได้อีกถอยหลังมาได้อีกได้อีกได้อีกมันมีหินกั้นไว้ถอยหลังได้อีกนิดนึง เดินกระแทกเลย นั่นแหละโอ้โห ไปไปไป
ขวาจับไว้
ได้ได้
ไหวพี่ไหว
ไปเลยไม่เป็นไร
เอาอะไรพี่
เลาะไปนั่นแหละ
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรตั้งหลักก่อน
โอเค